สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pumpkinnpie นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งห้องสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเราใช้โทนสีประมาณขาวไม้ดำให้มันดูโมเดิร์นหน่อยๆ อาจจะเป็นแบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน เพราะว่าอีกห้องนึงเนี่ยจะเป็นห้องนอนสำหรับประมาณแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะดูเป็นห้องที่แบบผู้ชายหน่อยๆ เราก็เลยมองว่าบ้านเนี้ยมันเหมาะที่จะเป็นแบบพ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกผู้ชายที่อยู่ในวัยรุ่นนะคะ ก็จะเหมาะกับประมาณแบบซิมสามคนประมาณนั้นนะคะ ซึ่งสำหรับอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับน้องสัตว์เข้ามาน้องน้องสัตว์เลี้ยงต่างๆ น้องหมาน้องแมวเลยคือเราไม่ได้ใส่มานะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถเอาไปเพิ่มกันได้ มันก็จะให้ความรู้สึกที่ดูอบอุ่นมากขึ้นอะไรแบบนี้ ในส่วนของอพาร์ตเมนต์นี้นะคะ ก็จะอยู่ในภาค City Living นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะดูได้จากมุมซ้ายบนนะคะ ก็จะมีชื่ออพาร์ตเมนต์ชื่อห้องอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการบอกที่อยู่อีกทีนึงแล้วกันนะคะ ว่าแบบอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังทำห้องนั่งเล่นอยู่ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนนั่งเล่นที่รวมระหว่างครัว โซนกินข้าวแล้วก็โซนนั่งเล่นอยู่ด้วยกันเลย เพราะว่า ในส่วนของห้องอื่นๆเนี่ยที่เรากั้นเอาไว้ก็คือห้องนอนเท่านั้น แล้วก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแขกอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถแบบเข้าได้สองทาง ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าโซนนั่งเล่นของเราก็จะดูโมเดิร์นมากๆเลย เพราะว่าน้องก็จะแบบขาวดำไม้อะทุกคน โซฟาก็สามที่นั่งพอนะคะ เพราะว่าห้องมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาที่โซนครัว จริงๆมันก็อยู่โซนเดียวกันหมดเนาะ โซนครัวเนี่ยบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันดูแบบว่าดำมากๆเลยทุกคน มันดูค่อนข้างที่จะสีดำซะส่วนใหญ่นะ เคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สีดำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตู้เย็น ตู้แขวนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าวสำหรับหกที่นั่งอยู่ในบริเวณนั้นเลย ซึ่งเราก็แอบมองว่าน้องคับแคบนิดนึงนะ เพราะว่า ซิมเนี่ยจะเดินตรงเคาน์เตอร์ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าไอ้ตัวเก้าอี้มันไปแบบใกล้อยู่ใกล้มากนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซิมจะสามารถใช้เคาน์เตอร์ได้ไหม แต่เราคิดว่าใช้ได้นะคะ แต่น้องอาจจะเดินแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบหันไปหันมานิดนึง เพราะว่าน้องจะต้องแบบหลบเก้าอี้หลบวัตถุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเห็นว่าโซนครัวเนี่ยมันดำมากจริงๆ คือน้องแบบน้องเข้มมากอะทุกคน เราก็จะเอาพวกชั้นวางของเนี่ยมาตกแต่งนิดนึง เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ผนังมันดูว่างมากเลย แต่ว่าเราจะไม่ตกแต่งเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าเรากลัวว่าบ้านมันจะดูรกอะ ก็จะพยายามแต่งให้มันน้อยๆนะคะ ซึ่งก็สีดำหมดเลยเนาะ โซนนี้คือแบบดำมากๆเลย แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีผนังด้วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นกระเบื้องเนาะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราเลือกเป็นสีดำแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย คือโซนนี้มันดำมากแล้วจริงๆ เราก็เลยจะเปลี่ยนกระเบื้องเป็นสีขาวแทนนะคะ น้องก็จะดูสว่างขึ้นมานะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราไม่ลืมในส่วนของถังขยะแล้ว เพราะว่า ช่วงนี้คือแบบเราลืมถังขยะแทบจะทุกบ้านเลยลืมบ่อยมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบมีสตินิดนึงก็ไม่ลืมนะคะ ถังขยะก็สีดำอีกแหละเนาะ น้องก็จะดูแบบดำมากๆเลย แล้วมันจะมีโซนในส่วนของออฟฟิศก็คือเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงานนิดนึง ถึงแม้ว่าในห้องนอนของแต่ละห้องเนี่ยเราจะใส่คอมพิวเตอร์ใส่โน้ตบุ๊กเอาไว้ให้ซิมแล้ว แต่เราก็จะทำตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องยังมีพื้นที่ว่างแล้วเรารู้สึกว่าอืมถ้าเราไม่ทำมันดูมันดูเสียประโยชน์เสียพื้นที่มากๆเลย แต่จริงๆเนี่ยแอบทำห้องน้ำได้อีกห้องนึงเลยนะ แต่เรามองว่าเฮ้ยซิมอยู่แค่สามคนอพาร์ตเมนต์มันแค่แบบสองห้อง ถ้าจะสามห้องน้ำเลยเราว่ามันเยอะไปนะคะ ก็เลยแบบทำเป็นโซนนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะได้ดูโล่งๆด้วย มันจะได้ดูโปร่งๆนะคะ ซึ่งวัสดุเนี่ยเราก็จะพยายามใช้ให้มันเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันก็จะดูโมเดิร์น น้องก็จะแบบขาวๆดำๆ มีไม้บ้าง มีกระจกบ้าง เอาสีน้ำตาลมาตัดบ้าง ถ้ามันดูดำมากเกินไปแบบนี้นะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ถือว่าคับแคบนะทุกคน เอาจริงๆอะซิมก็จะเดินยากนิดนึง แต่ว่ามันเดินได้นะคะ ก็อาจจะมีแบบวางต้นมงต้นไม้บ้างเล็กน้อยนะ เพราะว่า ถ้าไม่วางเลยมันก็จะดูไม่สดชื่นเท่าไหร่นะ ซิมที่อยู่ในห้องนี้จะได้ดูรู้สึกว่าแบบบ้านมันน่าอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีผนังนะทุกคนนะ เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยเราใช้เป็นเบสสีขาวทุกห้องใช่ไหม แต่ว่า เราเนี่ยก็จะเปลี่ยนใช้สีของไม้นะคะ สีน้ำตาลไม้เนี่ยแหละมาช่วยนะคะ เพราะว่า คือถ้าผนังมันแบบขาวทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะดู ไม่สวยนะ มันจะดูไม่สวยเลยแหละ แล้วก็ในส่วนของผนังเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้สีดำเลยนะคะ ก็คือทั้งทั้งห้องเนี่ยทั้งอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะเป็นผนังสีขาวกับสีไม้เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราย้ายมาย้ายตัวมาโซนตรงทางเข้าห้อง เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งใช่ไหมทุกคนอะ เรามัวแต่ไปทำตรงอื่นอยู่เนาะ ตรงโซนหน้าห้องเนี่ยเราก็จะทำเป็นพวกแบบไม้แขวนผ้าที่เสียบร่มอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเก้าอี้สำหรับสมมุติว่านั่งใส่รองเท้าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะตกแต่งตรงโซนหน้าประตูให้มีกระจกด้วย อ่า ซิมจะได้แบบส่องตัวเองก่อนออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันดูแบบว่าเฮ้ยเป็นพื้นที่ที่มันเหมาะที่จะวางมากๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคน ก็คือทำเป็นพื้นที่แบบต้อนรับ เป็นพื้นที่แบบเข้ามา ก็พยายามที่จะทำให้น้องดูแบบโล่งๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดปล่อยโล่งเลยเราว่ามันไม่โอเคนะคะ ก็แต่งๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวติดไฟติดอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นนะคะ แล้วข้างๆนี้เนี่ยเราแอบเอาชั้นวางหนังสือมาใส่ไว้ด้วย คือห้องนี้เนี่ยมีชั้นวางหนังสือคือเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยก็มีถึงสองอันแล้ว และในห้องนอนเนี่ยมีชั้นวางหนังสือด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ประตูตรงนี้นะคะจะเป็นประตูสำหรับห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแขกนะ เพราะว่าเรามองว่าพื้นที่มันเหมาะกับการจะเป็นห้องน้ำแขกมากกว่า ซึ่งมันก็ขนาดแบบสองคูณสามทุกคนหกช่อง แล้วห้องน้ำห้องนี้เนี่ยยังเป็นห้องน้ำที่มีประตู connect เข้าไปในห้องนอนใหญ่ด้วย <laughs> แต่คือห้องน้ำขนาดสามคูณสอง แล้วเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนใหญ่ ก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่นะ แต่เราก็ด้วยความที่แบบการแบ่งพื้นที่มันได้ประมาณนี้ทุกคน หรือเราอาจจะแบ่งพื้นที่ไม่ดีก็ได้นะ ก็เลยได้มาเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งในห้องน้ำเนี่ยก็เราใช้ผนังสีดำไปเลยทุกคนค่อนข้างมืดนะ แต่ด้วยความที่ห้องน้ำนี้เนี่ยมันมีกระจกบานใหญ่ มีหน้าต่างบานใหญ่ เพราะฉะนั้นแสงมันเข้ามาอยู่แล้ว เราก็เลยมองว่าเออผนังห้องน้ำสีดำเนี่ยอาจจะไม่ได้มืดเกินไปสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะแต่งๆไปนะทุกคนนะสำหรับของตกแต่งในห้องน้ำเนี่ยเราจะเน้นเป็นสีขาวเพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนของกระเบื้องนั้นมันดำไปแล้วอะเราก็เลยมองว่าอืมถ้ามันถ้ามันจะใช้ของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นผ้าผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยที่เป็นสีดำอีกเราว่ามันไม่สวยนะคะ ก็เลยทำให้น้องเป็นสีขาวแทนนะ แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีความแบบตัดสีไม้ขึ้นมานิดนึง ซึ่งบอกเลยว่าสวยนะคะ ชมตัวเองไม่ใช่อะไรอะย้ายมาที่ห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคน ห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนพ่อแม่เนาะ เราก็ทำเป็นเตียงสีดำที่ดูโมเดิร์น น้องดูโมเดิร์นเลย แล้วก็ใช้โต๊ะหัวเตียงหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งวางเป็นต้นไม้แทนนะคะ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็จะถึงจะเรียกว่าห้องนอนใหญ่ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีการแบบเติมประตูห้องน้ำนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าไม่งั้นซิมจะไม่สามารถแบบเข้าห้องน้ำได้ทุกคน ตอนแรกก็ลืมไป ตอนแรกเราคิดว่าห้องนี้จะให้เป็นห้องนอนเด็ก แต่พอดูขนาดห้องแล้วเรามองว่าห้องนี้เนี่ยเหมาะจะเป็นห้องนอนใหญ่มากกว่านะคะ ซึ่งในห้องนอนนี้เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่แบบค่อนข้างดำเลยแหละ มีตู้เสื้อผ้าบานเล็กๆ กระจกแบบสองตัวสักบานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แต่งๆไปนะคะ ส่วนโซนริมหน้าต่างตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นค่ะทุกคน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซิมจะนั่งได้หรือเปล่า เพราะว่าเราเอาตัวตู้แขวนด้านบนเนี่ยมาใช้นะคะทำเป็นฐานด้านล่างให้น้องดูโมเดิร์นมากขึ้น เสร็จแล้วข้างๆกันเนี่ยเราจะทำเป็นใช้ชั้นวางของมาทำเป็น top ด้านบนอ่ะทุกคน คิดว่าน้องน่าจะเล่นได้นะ เพราะว่าพื้นที่มันขนาดแบบเล็กมากๆเลย แอบแบบติดกระจกเข้าไปด้วยประมาณแบบว่าเป็นพื้นที่หน้ากระจกให้คุณแม่ได้แบบแต่งนงแต่งหน้าทาคงทาครีม แล้วก็แบบเล่นเล่นโน้ตบุ๊กไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอออย่างที่เราบอกว่าทุกห้องนอนมีโน้ตบุ๊กนะคะ มีคอมพิวเตอร์ และด้านนอกห้องก็ยังคงมีพื้นที่ทำงานด้วยนะ ส่วนในห้องก็จะติดรูปนิดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีผนังเนาะให้เป็นสีไม้เข้มเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็เปลี่ยนนิดนึงเนาะ ส่วนผนังก็อย่างที่เราบอกเลยคือยืนพื้นขาวนะคะ แล้วก็ขยับมาที่ด้านนอกนิดนึงค่ะทุกคนมาแต่งเพิ่มเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ด้านนอกตรงเนี้ยหน้าทีวีอ่ะมันยังดูว่างอยู่ ก็จะเพิ่มต้นไม้เพิ่มเบาะนั่งเข้าไปนะคะ มาที่ห้องนอนห้องสุดท้ายค่ะทุกคน ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนเด็ก อย่างที่เราบอกเลยว่ามันเหมาะที่จะเป็นเด็กมัธยมเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้ชาย เพราะว่า คือทั้งห้องเนี่ยเราก็จะแต่งประมาณแบบขาวดำไม้ประมาณนี้ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เหมาะจะเป็นเด็กผู้ชายมากกว่า แต่จริงๆถ้าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ดูแบบ cool ๆนิดนึง ดูแบบเท่ๆนิดนึงมันก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นเตียงเตียงแบบเตียงสองชั้น แล้วด้านล่างเป็นโต๊ะนะคะ เอาไว้สำหรับให้ซิมเนี่ยทำการบ้านอ่านหนังสือหนังสืออะไรว่าไปนะ แล้วก็ทำชั้นวางของวางไว้ด้านบนนะคะ เพื่อให้ซิมสามารถที่จะแบบตกแต่ง <laughs> ไม่ใช่อะไร เพื่อตกแต่งห้องไม่ได้ให้ซิมสามารถใช้ทำอะไรก็ตกแต่งให้มันสวยๆไปเนาะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยใส่กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด กีตาร์ รวมถึงแบบขาตั้งวาดรูปอย่างเงี้ย คือน้องคือมีกิจกรรมเยอะมากจริงๆ แล้วก็เน้นเป็นแบบเท่ๆหน่อยก็คือสีดำไปนะคะ มีแบบชั้นวางหนังสือด้วย <laughs> อย่างที่บอกคือบ้านเนี้ยคอมพิวเตอร์กับชั้นวางหนังสือคือเยอะสุด เยอะทั้งบ้านนะคะ ซิมอยู่แค่สามคนแต่แบบมีหลายอันมาก ตรงนี้ก็จะตกแต่งนะคะทุกคนให้มันมีต้นไม้ดอกไม้บ้างนะคะ ซิมก็จะดูเป็นคนอินดี้หน่อยๆประมาณนั้นนะคะ ห้องนี้เนี่ยจริงๆขนาดก็ค่อนข้างใหญ่นะ จริงๆมันจะเป็นเป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะ ใช่ มันก็พอที่จะเป็นห้องนอนใหญ่ได้เหมือนกัน ก็เอาไว้สำหรับในอนาคตสมมติว่าซิมโตขึ้นอย่างเงี้ยจะปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ให้มันดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องนอนก็ถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่เลย อย่างที่เห็นเลยว่าในห้องนี้เนี่ยเราตกแต่งไปค่อนข้างเยอะแล้วซิมมีพื้นที่ที่แบบ มันเยอะมากจริงๆอะทุกคน ไม่ว่าจะวางอ่าลำโพงไว้สำหรับให้ซิมแบบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย วาดรูปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นคือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สำหรับในห้องนอนห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็คือบอกเลยว่าสามคูณสามใหญ่กว่าห้องนอนพ่อแม่นะ แต่ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเราก็จะเอาเครื่องซักผ้ามาฝากไว้เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มีที่อยู่แล้วว่าทุกคน แล้วด้วยความที่ห้องน้ำห้องนี้มันค่อนข้างใหญ่ก็ฝากเครื่องซักผ้าไว้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเน้นเป็นขาวดำมีไม้มานิดหนึ่งนะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็ดูหรูมากๆเลยทุกคน คือมันดูดีมาก ดูดีกว่าห้องน้ำพ่อแม่นะคะ แล้วก็จะตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่าเราใช้ ผนังเป็นขาวเนาะ แล้วก็มีแบบสีดำมาตัดนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนสีของผนังในห้องนอนอ่าลูกคุณลูกอีกนิดนึง ก็จะถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคนนะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะดูรูปที่เราแปะเอาไว้ว่าห้องห้องนี้เนี่ยมันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ไหนห้องไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็จะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ แล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดก็สามารถเอา ไอ ดี ที่เราแปะเอาไว้ใต้คลิปเนี่ยไปค้นหาแล้วกดดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ แต่อย่างที่บอกก็คือการแชร์อพาร์ตเมนต์นั้นเราก็จะทำการทุบผนังให้น้องรวมกันไปเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย